เศรษฐกิจพอเพียงจะทำความเจริญให้แก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร แล้วต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ชีวิตต้องมีเดินทางออกไปค้นหาคำตอบ ได้เจอผู้คนมากมาย ได้เจอกับสิ่งสวยงาม บางครั้งที่เจอปัญหาก็ทำให้ได้รู้ว่า บางครั้งมีมากเกินไป บางครั้งมีน้อยเกินไปก้าวอย่างพอเพียง แค่นี้ชีวิตก็มีความสุข เพียงพอดังที่ตั้งใจ จุดหมายชีวิตที่ฝันไว้ จะมั่นคงและยั่งยืน ชีวิตต้องมีเดินทางออก
ทุกคนย่อมมีความฝันและความมุ่งหมายที่แตกต่างกันไปตามความชอบ ช่วงเวลาและโอกาส สุดแล้วแต่ว่าใครจะสามารถไขว่คว้าความฝันของตนเองไว้ได้ เช่นเดียวกับเชฟนุหรือคุณอนุสรณ์ จันทมุณี ที่มีความตั้งใจว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นพ่อครัว หรือเชฟที่มีชื่อเสียงให้ได้ ดังนั้นเขาจึงเริ่มเดินตามความฝันของตนเอง จนประสบความสำเร็จ สามารถยกระดับฐานะความเป็นอยู่ รวมทั้งชื่อเสียงของการเป็นเชฟ จนเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และเมื่อพาตัวเองก้าวไปสู่ความฝันแล้ว เขาเองก็ไม่ลืมที่จะนึกถึงถิ่นเกิด คือจังหวัดพัทลุง จึงแบ่งเวลาส่วนหนึ่ง เพื่อการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการประกอบอาหาร โดยเน้นวัตถุดิบจากพื้นบ้าน เพื่อเป็นการยกระดับเพิ่มมูลค่าของวัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักแก่คนทั่วไป ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งวันนี้ทีมงาน เอ็น บี ที ตรัง จะนำคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของการดำรงชีวิตอย่างพอเพียงของผู้ชายคนนี้ครับ
คงและยั่งยื
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะหรืออาชีพใด ก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยกันได้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้ทีมงานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรังจะนำคุณผู้ชมมาพบกับวิถีชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เติบโตมาจากเด็กจากต่างจังหวัดธรรมดาธรรมดานะครับ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพ ด้วยการเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงในระดับที่เรียกว่ากว้างขวาง และเมื่อประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ไม่ลืมที่กลับมาบ้านเกิด เพื่อที่จะพัฒนาอาชีพให้แก่พี่น้องประชาชน วันนี้ผมอยู่กับคุณอนุสรณ์ จันทมุณี หรือว่าเชฟนุ สวัสดีครับพี่นุครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
ผู้ดำเนินรายการครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมอนุสรณ์นะครับยินดีมากที่ได้มาคุยในรายการครับ
ครับผม ครับ ครับผม ก่อนอื่นต้องให้เชฟนุหรือว่าพี่นุเนี่ยนะได้
ครับครับ
แนะนำตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็พูดถึง แรงบันดาลใจว่าเรามีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้มาเรียนประกอบอาหารจนเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันครับ
ครับผมเริ่มต้นเลยนะฮะคือจริงๆเนี่ยผมเป็นเด็กบ้านนอกนะฮะแล้วก็ทีนี้ไปเรียนที่ในกรุงเทพทีนี้เราไม่มีคือตอนที่ไปเรียนนี่เราต้องทำมาทำงานพิเศษ
ฮะ
การที่เราทำงานพิเศษนี่เราต้องไปเป็นแคชชวนแคชชวนในโรงแรมนี่หมายความว่า
ครับ
ต้องช่วยหั่นผักโน่นนี่นั่น
ฮะ
วันหนึ่งเราไปถึงเจอกับ พี่เขาหลายๆคนที่เขากำลังเจริญเติบโตในก้าวหน้าคือเขาทำงานมาแล้วประมาณประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีเขากำลังจะไปเมืองนอก
อืมครับ ฮะ
ทีนี้เขาพอเขาจะไปเมืองนอกเราก็ทีแรกไม่สนใจเพราะว่าเราเป้าหมายของเราเนี่ยอยากจะเป็นปลัด
ครับ
เป้าหมายของเราอยากจะทำงาน
อยากทำงานรับราชการ
ราชการประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
แต่ว่าพอเห็นว่าพี่เขาเจริญเติบโตได้เร็วดีมากแล้วก็สวยงามอย่างเช่นเขากำลังจะไปในณเวลานั้นปีประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบห้า
ครับ
เขาไปประเทศเยอรมันเนี่ยเงินเดือน แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท
อืม ครับ
ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาเขาคุยกันทุกวันทุกวันจนผมรู้สึกว่า มันน่าสนใจนะทำไมเราจะต้องมาไขว่คว้าในเรื่องที่อาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
ครับ
อาจารย์คนหนึ่งบอกผมว่า จงทำสิ่งที่เราทำได้ ให้ดีที่สุด
อืม ฮะ
จงเป็นสิ่งที่เราเป็นได้ให้ดีที่สุดแล้วเราจะได้เป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็น
ครับ
ผมผมได้ยินคำนี้แล้วผมรู้สึกว่าโอโอเคนะมันมันมันใช้ได้ผมก็เลยคิดว่าเราขอเปลี่ยนเข็มดีกว่า
ฮะ
ก็เลยไม่อยากไม่ใช่ไม่ใช่ไปเรียนต่อนะก็คือขอเข้าไป
ครับ
drop เอาไว้ครับ
อืมครับ
ค่อยมาเรียนทีหลังทีนี้เราก็ไปเรียนการทำอาหารพอเราไปเรียนทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยพอหนึ่งปีผ่านไปเนี่ย
ฮะ
ผมก็ได้ไปทำงานเรื่อยๆทำงานเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆประมาณสักปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ
ครับ ฮะ
สามสิบแปดตอนนั้นผมก็ ย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ภูเก็ตมาทำงานที่ภูเก็ต
ครับ
ทำงานอยู่ในโรงแรมสักพักหนึ่งหลังจากนั้นผมก็เลยขอลาออกจากงาน
อืมฮะ
คิดว่าจะไม่ทำงานต่อละ
ครับผม
ทีนี้ก็เลยมีพี่เขาอีกคนนึงบอกอนุสรณ์เนี่ยเป็นคนเก่งทำงานดีเป็นคนขยันเป็นคนเอาใจใส่มีรายละเอียดเยอะเขาก็เรียกไปทำช่วยทำงานที่ภูเก็ตผมก็กลับไปแล้วหลังจากนั้นก็ผมถูกคัดเลือกเป็น
ฮะ ครับ
คนหนึ่งของโรงแรมเนี่ยนะ
อืมฮะ
ว่าให้ไปสอนทำอาหารที่ต่างประเทศให้ไปดูแลเปิดโรงแรมใหม่
ครับ
setting up ใหม่โน่นนี่นั่นหลาย ๆ ที่นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตมาตลอดก็เดินทางไปอยู่ประเทศอินโดนีเซียบ้าง
ฮะ
สิงคโปร์บ้าง หรือไม่ก็จะไปที่ประเทศอียิปต์ไปเป็นประเทศบรูไน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไปประเทศหลาย ๆ ประเทศที่ไปไม่ได้อยู่นานก็ไม่อยากจะพูดถึงนะเพราะว่ามันจะใช้เวลาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลย
ฮะ
มีโอกาสได้ไปเห็น เรื่องราวของต่างประเทศเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของการกินเรื่องของอาหารหลาย
ครับ
ๆ อย่างเนี่ยก็จะพยายามจะสร้างอาหารไทยให้มันมีมูลค่าเพิ่ม
นี่คือนี่คือนี่คือจุดเด่นจุดเด่นจุดประสงค์ของพี่นุ
นี่คือจุดประสงค์ใช่ครับ ใช่ครับผม
ของเชฟนุเลยนะฮะ
ใช่ใช่
ที่จะสร้างเอาวัตถุดิบจากท้องถิ่นเนี่ยมาทำมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารเพื่อที่จะประกอบเป็นอาหารฝรั่งขึ้นมาหรือว่าเป็นอาหารไทย
ใช่ครับ ใช่เป็นอาหารไทยแต่ว่าหน้าตาออกเป็นฝรั่งนิดนึงนะครับเพื่อจะว่ารสชาติยังเป็นความเป็นไทยอยู่เหมือนเดิม
สไตล์ฝรั่งอืมฮะ ครับ
ทีนี้ <coughs> เมื่อสิบปีผ่านไปเนี่ยผมได้ไปเดินดูตลาดผมว่าทำไมปลาบ้านเรายังราคาไม่แพง
ฮะ
ผมว่าทำไมวัตถุดิบบ้านเรายังราคาไม่ดีผมว่าหลายๆอย่างเนี่ยยังไม่มีมูลค่าเพิ่มในขณะที่ผมทำงานอยู่โรงแรมนะฮะในขณะที่ผมทำงานอยู่โรงแรมเนี่ย ผมต้องซื้อเนื้อเนี่ยผมไม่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 เอ่ยนะครับผม
ครับ
ที่โรงแรมที่ผมอยู่ผมซื้อเนื้อเฉพาะเนื้ออย่างเดียวนำเข้าเนี่ยเดือนนึงประมาณสองล้าน
คือนำเข้าจากต่างประเทศ
ใช่ครับนำเข้าจากเนื้อเนื้อวัวอย่างเดียวนะฮะ
อืม ครับ ฮะฮะ
เดือนละสองล้าน
ครับ
ในขณะที่เราใช้ เราใช้เราใช้ของไทยเนี่ยเป็นซีฟู้ดอย่างเดียวเนี่ย
ฮะ
ซีฟู้ดอย่างเดียวที่ทะเลอันดามันหรือว่าทะเลอ่าวไทยรวมกันแล้วเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณสักสามสี่แสน
อืม
นะครับสาม
รู้สึกมันมันต่างกันเยอะเหลือเกิน
ต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะถามว่าใครเป็นผู้บริโภคนะฮะจริงๆก็คือมีทั้งคนไทยและทั้งฝรั่งที่มาบริโภคตรงนี้
ครับ ฮะ
แต่เพราะฉะนั้นคือเขาสร้างมูลค่าเพิ่มไปแล้วในตลาด
ครับ
พอในตลาดเขาสร้างมูลค่าเพิ่มไปปั๊บเนี่ยเราก็ต้องอ๋อเพราะเขามีชื่อเสียงใช่ไหมฮะอย่างเช่นเดี๋ยวนี้เนื้อวากิวกิโลอะไร
ฮะ ครับ
เป็นหมื่นนะฮะเนื้อวากิวกิโลเป็นหืมื่นใช่ไหมฮะ
อ มฮะ ครับ
สี่พัน สามพัน แปดพัน สองพันแล้วแต่เกรดอีกใช่ไหมฮะเนื้อหนึ่งเนื้อสัตว์หนึ่งตัวเนี่ยขอโทษนะฮะคือวัวหนึ่งตัวเนี่ย
ครับ
ส่วนส่วนส่วนสะโพกก็ราคาต่ำส่วนหน้าอกก็ราคาอีกแบบหนึ่งสันในนี่ยิ่งแพงไปใหญ่สันนอกนี่ก็ยิ่งแพงไปอีกเยอะใช่ไหมคือ
ครับ อืมฮะ
เนื้อหนึ่งตัววัวหนึ่งตัวเนี่ยราคาแต่ละส่วนเนี่ยไม่เหมือนกันแต่เขาสามารถขายให้ออกมาได้แล้วเขาสร้างสรรค์คุณภาพของอาหารได้ออกมาดีมาก
อืม ครับ ฮะฮะ
นะฮะครับผม
ครับก็หลังจากนั้นหลังจากที่เราคิดคิดแล้วก็มามาเปิดร้านจนประสบความสำเร็จนะฮะร้านทั้งสามร้านของพี่นุที่บอกมาก็คืออยู่ในหาดใหญ่นะฮะ
ครับ ครับครับ ใช่ครับ ครับผม
หลังจากนั้นเราก็มาคิดถึงบ้านเกิดของเราแล้วล่ะ
ครับผม
ว่าเราควรที่จะตอบแทนอะไรให้กับท้องถิ่นแล้วก็ถิ่นเกิดของเรา
ใช่ครับ ครับ
พี่คิดยังไงฮะตรงเนี้ย
ก็การที่จะมาช่วยมาช่วยบ้านเกิดเราใช่ไหมครับมาช่วยคนท้องถิ่นเนี่ยก็คือเราอยากจะพัฒคือผมอยากจะช่วยเกษตรกร
ครับ
เกษตรกรที่ทำไร่ทำนาอยู่ณเวลานี้ถามว่าข้าวเราในกิโลเท่าไหร่
ฮะ ฮะ
ถามว่ากุ้งเราในกิโลเท่าไหร่
ครับ
ถ้าผู้แปรรูปคำว่าผู้แปรรูปไม่ใช่ว่าไปแปรเป็นของแห้งอย่างเดียวแปรรูปหมายความว่าแปรรูป
ฮะ
จากปลาพูดง่ายๆว่าปลาช่อนบ้านเราเนี่ย
ครับ
พูดง่ายๆปลาช่อนสมมติเป็นปลามีปลาช่อนเนี่ย
ฮะปลาช่อน
ในขณะที่เราไปทำอย่างอื่นเนี่ยจานหนึ่งเท่าไหร่เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงถ้าเราเอาไปทำที่แล้วถ้าในในหมู่คนที่เขาทานกันเนี่ยมีแค่หมู่เล็กๆกับการที่เราทำให้มันมีราคาดีหน้าตาดีรสชาติดีแล้วไปสู่โลกกว้างได้คือผมจริงๆผมอยากจะพัฒนาความเป็นอะไรนะฮะเป็นครัวโลก
อืม ฮะ ฮะ
คำว่าครัวโลกไม่ได้หมายความว่าเขาต้องกินอาหารไทยทุกครั้งแต่เขาต้องกิน ingredient หมายความว่าวัตถุดิบหรือเครื่องปรุงที่เป็นของไทย
ครับ
ใช่ไหมฮะวันนี้ผมอยากจะทำเรื่องของกุ้งแม่น้ำ
ฮะ
คือกุ้งแม่น้ำเนี่ยผมผมรู้สึกว่าที่ที่นี่ที่อร่อยที่สุดก็คือ
ที่พัทลุงเนี่ย
ที่ ที่พัทลุง
ฮะ
นะครับแล้วก็ที่ทุกที่ที่เราไปเนี่ยเขาจะมี signature ของเขาคำว่า signature ของเขาเนี่ยสมมติว่าถ้าเราไปอยุธยามีอะไรกินนะกุ้งแม่น้ำ
ครับ
ถ้าตอนนี้พัทลุงเรายังไม่มี
อืม
ไม่มีความเป็นไม่มีความโดดเด่นเรื่องอาหาร
ครับ
วันนี้ผมคือคือคือผมเนี่ยที่ไปไปภูเก็ตเนี่ยกุ้งกุ้งมังกรภูเก็ตเห็นไหมฮะ
อ่าครับผม
กุ้งมังกรภูเก็ตถ้าไป <coughs> ถ้าไปพังงาเขาก็มีของเขา
ครับ
ไปหัวหินก็มีหมึกปลาหมึกหมึกกระตอยเขาเขาเขาจะจับหมึกเยอะใช่ไหมฮะแต่พัทยาเขาก็มีของเขาแต่ละแต่ละจังหวัดนี่ควรจะมี
ฮะ ฮะ ฮะ
signature ของตัวเองไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งในเรื่องเกษตรเนี่ยแล้วเราอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำลุ่มน้ำ อะไรนะทะเลสาบ
เอ่อทะเลทะเลสาบสงขลาทะเลสาบพัทลุงเนี่ยแหละครับ
ในทะเลสาบเนี่ย เป็นแหล่งแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะควรส่งเสริมเรื่องพวกนี้
อืม
อาหารแถบๆนี้เพื่อจะให้มันไปสู่
ระดับ
ระดับสากลได้
สากลได้ฮะอืมเพราะฉะนั้นก็เลยเริ่ม
ครับผม
กับการที่จะมาเปิดเปิดสอนเอ่อวิชาการทำอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มเริ่มต้นที่จะทำอีกสักเดือนสองเดือน
อืม
นะฮะกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่เพราะว่าผมไปทำ research มาแล้วประมาณสักประมาณสักสี่ห้าห้าเออสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ช่วยวิทยาลัยต่างๆนะฮะอย่างเช่นวิทยาลัยของมราชภัฏบ้าง
ครับ ครับ
มหาลัยทักษิณบ้างอะไรบ้างพวกนี้เพื่อเอ่อเอาข้อมูลพวกนี้แล้วจะไปรวบรวม
ฮะ ครับ
สร้าง สร้างการทำอาหาร ทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยผมอยากจะสร้างบุคลากรหรือว่าเด็กๆเนี่ยเด็กๆบ้านเราเนี่ยที่กำลัง ไม่เข้าใจเรื่องการเป็นเชฟเนี่ยเป็นยังไงผมอยากจะสอนเขาแล้วผมอยากจะให้ใบ
อืม
certificate เขาแล้วอยากจะพาส่งเขาไปสู่การประกอบการจริงๆในโรงแรมเพื่อเด็กจะได้มีมูลค่าเพิ่มเขาจะได้มีอนาคตที่ดีเหมือนเราเราเด็กบ้านนอกใช่ไหมฮะตอน
อืม ฮะอืม ฮะ จากจากจากตัวเราเอง
จากตัวเราเองเอาประสบการณ์ตัวเองเนี่ยไปสอนให้เด็ก
ฮะ
คือเราไม่ได้พัฒนาเฉพาะผลิตภัณฑ์อย่างเดียวแต่พัฒนาพัฒนาบุคลากรด้วย
ครับ
ด้วยการพูดด้วยด้วยการพูดใช้ภาษาอังกฤษด้วยการรู้จักวัตถุดิบด้วยการเป็นการปรุงแล้วก็ด้วยการก้าว
ฮะ
step ไปเรื่อยๆบางครั้งก็ส่งออกอินเตอร์ได้ด้วย
อืมครับ ฮะฮะ
การเรียนรู้เรื่องพวกนี้การใช้มีดใช้เขียงใช้โน่นนี่นั่นมันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะครับผม
อืมครับ ฮะอย่างอย่างที่เรายืนอยู่นี่ก็คือวิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชนของจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งพี่นุก็ได้มาเริ่มต้นจากจุดจุดนี้จากบ้านเกิดเพื่อที่จะยกระดับให้ชาวชุมชนเนี่ยสามารถที่จะก้าวนำอาหารของพัทลุงนำวัตถุดิบของพัทลุงก้าวไปสู่ระดับโลกได้
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ระดับโลกได้ใช่ครับ
นะฮะ ช่วงต่อไปเนี่ยจะมี เอ่อการสาธิตการทำอาหารนะฮะจากที่พี่นุชได้เอา
ครับผม
อ่าเชฟนุเนี่ยได้นำเอ่อ
สับปะรด
สับปะรดจากป่าบอนฮะ
จากป่าบอนนะครับแล้วกุ้งแม่น้ำจากทะเลสาบ
แล้วก็ กุ้งแม่น้ำ ห้า
ทะเลสาบพัทลุงนะฮะทะเลสาบพัทลุงแถวๆนี้นะฮะ
อ่าที่สามพัทลุงฮะครับผมนะฮะ
คือจริงๆผมขับรถมาตอนเช้า
ครับ ฮะ
ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีวันนี้ทำโชว์นะฮะ
อืมครับผม
แต่ว่าก็คิดว่าโอ้เราก็ไปพัทลุงเราต้องหาอะไรดีก็กุ้งแม่น้ำแมทชิ่งอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วสับปะรดก็มีแล้วสับปะรดเขาก็กินอยู่ทุกวันคือ
ครับผมอืมฮะ ครับ
มันแล้วแต่มูลค่าที่เราจะทำยังไงมันเกิดขึ้นจากสับปะรดตัวนั้น
อืมครับผม ครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเอ่อให้เชฟนุเนี่ย
นะฮะครับผม ครับ
มาอธิบายนะครับเรื่องของความรู้ในการประกอบอาหารโดยใช้วัตถุดิบจากพื้นบ้าน เพื่อที่จะประกอบอาหารเป็นให้เป็นอาหารไทยในสไตล์ฝรั่งนะครับเชิญเชิญเชฟนุฮะเชิญครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับในการที่จะยกระดับเอ่อวัตถุดิบในท้องถิ่นเพื่อที่จะประกอบอาหารนะครับ วันนี้เชฟนุก็ได้นำ
ครับผม
เอ่อวัตถุดิบต่างๆ ที่มีในท้องถิ่นภาคใต้นะครับอันนี้หัวมันนะครับ อันนี้สับปะรดนะฮะ
ครับ สับปะรด
แล้วก็อีกหลายๆอย่าง วันนี้เชฟนุจะมาทำอะไรฮะเพื่อที่จะมาเป็นตัวอย่างในการที่จะ
วันนี้ ครับผม <coughs> ครับ
ยกระดับอาหารภาคใต้หรือว่าเอ่อวัตถุดิบของภาคใต้เนี่ยขึ้นสู่ระดับโลกต่อไป
โอเคครับอันนี้อาหารบ้านเรานะฮะ
ฮะ
อาหารบ้านเราเมื่อเช้าผมขับรถมาไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
ขับรถผ่านป่าบอน
ขับผ่านป่าบอนฮะจากหาดใหญ่มาพัทลุงครับ
ผมคิดว่าจากป่าบอนเนี่ย
ครับป่าบอนก่อน
อะไรเราเด่นป่าบอนนี่เราเด่นเรื่อง
สับปะรดฮะ
สับปะรด ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ทีนี้สับปะรดเราทำมาหลายแบบแล้วตั้งแต่สับปะรด กวนสับปะรดแห้งสับปะรดชิปโน่นนี่นั่นแต่เรายังไม่เคยทำสับปะรดที่เป็นสลัด
ครับ ครับ
ให้กับ ลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยด้วยกันเนี่ยได้ลองลิ้มแบบนี้นะครับอันนี้เป็นอาหารที่ดีมันเป็นเกี่ยวกับพวกสปาด้วยนะครับเพราะว่าอาหาร
ครับ ฮะ ครับ นอกจากนี้ อืม
มันลดความอ้วนได้นะครับเสร็จแล้ว
ครับฮะ ฮะ
ทีนี้ผมก็ไปซื้อผ่านตลาดผมก็ไปซื้อ
ผ่านตลาด <laughs> ผ่านตลาด
นี่นะฮะ
ฮะ
กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำคือกุ้งจากทะเลสาบบ้านเรานะฮะเพื่อจะมาทำแมทชิ่งเข้าด้วยกัน
อืม ครับ ฮะ
นะครับและหลังจากนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูและ
ครับ
ผมก็มีเรื่องของ herb ต่างๆอันนี้เป็นใบราบ้านเรานะครับใบรา
ใบราครับ
ใบราบ้านเรานี่คนแต่แถวบ้านเราอาจจะ
เป็นสมุนไพรด้วยใบรา
เป็นสมุนไพรนะครับอันนี้ใบใบอันนี้ใบย่านางนะครับ วัตถุดิบวัตถุดิบหลักๆของผมวันนี้ก็มีใบ ชะพลูที่เรากินประจำใช่ไหมฮะมีใบบัวบกนะครับแล้วก็มีผักแพ้ว
อืมครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีใบสาระแหน่
อืม
ใบบัวบกบางครั้งเนี่ยเด็กๆก็ลืมไปแล้วว่าเอ๊ะ
มันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงทำไมต้องกินใบบัวบกใบบัวบกนี่ไม่ได้กินเพราะความช้ำอย่างเดียวนะฮะ กินเป็นกับแกล้มกินเป็นแกล้มผักแกล้มได้อร่อยมากนะครับเป็นผักแหนมโน่นนี่นั่น
<laughs> ครับ อืม
นะครับ
ฮะ
แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะฮะทีนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการที่ หั่นสับปะรดก่อน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอาหารเมนูนี้เรียกว่าอะไรฮะหรือหรือยังไม่ได้ตั้ง
ดีไหม ไม่อาหารเมนูนี้แบบตั้งแล้วเมื่อเช้าเป็นสลัดสับปะรดป่าบอนกับกุ้ง แม่น้ำทะเลสาบนะครับรวมกันนะฮะคือนี่นี่คือเป็นคิดง่ายๆนะฮะ
อ๋อครับผม อ๋อ ครับผมฮะ
ครับผมโอเค เริ่มต้นที่
เริ่มต้นฮะเริ่มต้น
<coughs> เริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะผ่ากุ้งก่อนนะครับ
อ่า วัตถุดิบสำคัญหรือว่าพระเอกพระเอกของงานก็คือกุ้ง
วัตถุดิบสำคัญคือเราต้องทำให้มันสุกก่อนนะครับ
ฮะอ้าว เดี๋ยวเมื่อสักครู่เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นสลัดทะเลสาบ
ครับผม
อ่าฮะเมนูนี้สลัดทะเลสาบ
นี่นะกุ้งแม่น้ำที่เราเอามาเนี่ยดูที่หัวมันนะครับ มันนี่ สุดยอดมาก มันเยอะมากนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ขออีกตัวหนึ่งนะครับ
โอ้ทั้งมันทั้งอะไรเยอะแยะ
ใช่ครับ นี่แหละ
<laughs> ฮะ
บอกว่าอาหารทะเลสาบเนี่ยถึงบอกว่าอร่อยมาก
อันนี้ใส่น้ำมันลงไป
ครับ เอามาย่างมานิดนึงเพื่อให้มันมีความ
นี่ต้องย่างย่างกุ้งกับน้ำมันก่อน
ใช่ครับโดยปกตินี่เราสามารถใช้อันนั้นได้นะฮะใช้เตา ถ่านธรรมดาก็ได้ถ้าเป็น
อ๋อครับ
ถ้าเป็นในร้านอาหารนะครับอย่าให้สุกเกินนะฮะอย่าให้สุกเกิน
อ๋อฮะฮะ
ถ้าสุกเกินเนี่ยกุ้งจะไม่หอมไม่อร่อย
ครับ
นะครับบางทีคนบ้านเราเนี่ยจะกินกุ้งเผ็ดเกินไปนะครับ
อืม
ไม่ใช่เผ็ดเกินไปสุกเกินไปเพราะสุกเกินไปเนื้อมันจะกระด้างพอมันกระด้างแล้วมันจะไม่
สุกเกินไป อ๋อมันจะแข็ง
ใช่ฮะ มันไม่อร่อยนะครับ
อืมไปฮะใช่
ใบมะกรูดนิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำ ใบมะกรูดนี้จะเพิ่มความหอมนะฮะ
อืมครับ
ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ ใบชะพลูนะครับ
ฮะ
ใบชะพลูนี้ <coughs> จะเพิ่ม รสชาติให้มันดีขึ้นนะฮะ
ครับ อืม
นี่ธรรมดานี่จะ รู้วันนี้
ครับ
นะครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่อันนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเครื่องปรุงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นี้จะเป็นถั่วฝักยาว
ฮะ เครื่องปรุง ฮะ
นะครับ ที่ใส่รวมกันได้ จริงๆเนี่ย นี่คืออาหารไทยธรรมดา
ครับ
ที่ไม่มีอะไรมากแค่นี้เรากำลังจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปเป็นร่างให้เขา
ฮะ
นะครับธรรมดาเขาจะขูดชีสแต่ว่าเราผิวมะนาวเนี่ยเพื่อให้มันได้ทัชสัมผัสของ
อ๋อ
กลิ่นมะนาวนิดหน่อย
กลิ่นหอมอืมกลิ่นหอมของมะนาวครับ
แล้วจะมีความหอมเยิ่ม ใช่ไหมฮะ
อืมฮะ
กลิ่นหอมของผิวมะนาวโดยธรรมดาเนี่ยเราจะใช้น้ำมะนาว ทานไปนิดนึงแต่ว่า
ครับ
วันนี้ผมใช้ผิวมะนาวไปด้วยนะฮะ
อืม
เพื่อความอร่อย ทีนี้ ที่ผมใส่มีอะไรบ้างนี่น้ำปลาหวานที่ผมทำมาเองนะฮะ
ครับ เครื่องปรุงมีน้ำปลาหวาน
เครื่องปรุงมีน้ำปลาหวานนะครับ สังเกตนะผมจะใช้กะปิ นะครับกะปิบ้านเราเนี่ยเราต้องไปคั่วก่อน คั่ว แล้วมันก็จะหอม
ฮะ
กุ้งแห้งนะฮะ ไม่ต้อง ใช้เยอะแล้วก็มะพร้าวคั่ว
ครับ
นี่เป็นอาหารไทยนะฮะไม่ใช่อาหารฝรั่งแต่เราจะทำให้มันออกมาแล้วรู้สึกว่า อย่า
อืม
ครับผมโอเค หลังตอนที่เรากำลังรออันนี้ ให้มันเข้าเนื้อนิดนึงเนี่ย
ครับ
ผมก็จะมาทำกุ้งให้มันสุก
อืม โอเคระหว่างรอกุ้งให้มันสุกอยู่เนี่ยนะฮะพอดีเรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับท่านก็เป็นพัฒนาการจังหวัดพัทลุงขอเชิญท่านเข้ามาใน
ครับ ครับผม
เอ่อ เวทีการทำอาหารของเราเลยนะเพราะว่าวันนี้ในการที่จะยกระดับ
ครับ
เอ่อสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับ เดี๋ยวแนะนำกับตัวเองกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งฮะ
ครับผมประวันพรหมพิทักษ์ครับพัฒนาการจังหวัดพัทลุงครับ
ครับ อ๋อฮะก็คือที่วัตถุประสงค์ของการของเชฟนุในวันนี้นะฮะพอดีเข้ากับเรื่องราวของ
ประชารัฐ
บริษัทประชารัฐด้วยพอดีนะครับก็เลยเชิญท่านมาด้วยมาเข้าในรายการของเรานะครับ ก่อนอื่นระหว่างที่รอเชฟนุทำอาหารอยู่เนี่ยให้ท่านพูดถึงเรื่องของบริษัทประชารัฐพัทลุงตอนนี้ทำไงบ้างฮะเป็นถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ครับ ครับผมความจริงบริษัทประชารัฐพัทลุงเนี่ยมันเป็นนโยบายสานพลังประชารัฐก็คือสร้างความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดพัทลุงเนี่ยมาช่วยกันพัฒนาตัวเศรษฐกิจฐานรากก็คือการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนพัทลุงนะครับ
ครับ ฮะ อืม ครับฮะ
และก็เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นก็มีความสุขเพิ่มขึ้น
อืมครับ
ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือการพัฒนาตัวสินค้าเกษตรของพวกเราเนี่ยให้มันมีคุณภาพมีมาตรฐานและสร้างมูลค่าเพิ่ม
ฮะ ให้เพิ่มมูลค่า ฮะ ครับ
สร้างรูปแบบสินค้าใหม่ๆนะครับและก็เพิ่มช่องทางการตลาดเพื่อจะเพิ่มรายได้คนพัทลุง
อืม ครับ ฮะ
อันที่สองก็คือตัวสินค้าแปรรูปเนี่ยเราจะทำไงสินค้าแปรรูปของเรามีรูปลักษณ์ที่มันเหมาะสมกับตลาด
ฮะ ครับ
และสร้างมูลค่าเพิ่มเหมือนกันและอันที่สามก็คือเราจะเชื่อมตัวสินค้าเกษตรตัวผลิตภัณฑ์แปรรูปกับชุมชนท่องเที่ยวอย่างไร
อืม ครับ
นะครับมันดึงคนข้างนอกมาเที่ยวพัทลุงมากินมาใช้และก็มาเพิ่มรายได้คนพัทลุง
ฮะ อืม อืม
อย่างเหมือนวันนี้ที่เชฟลูกเข้ามา ทำอยู่เนี่ยก็คือเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเป็นสินค้าเกษตรหลักของพัทลุงตัวหนึ่งนะครับเป็นสินค้า
ฮะ อ่าก็คือสับปะรดป่าบอนฮะ
ครับเพราะว่าปลาบอน
ร้องไว้กุ้งด้วย
ก็สร้างรายได้ปีละเป็นร้อยล้านเหมือนกันนะครับพัทลุงแต่เราขายนะครับผล
อืมฮะฮะ
สับปะรดสดๆมันเราจะทำไงที่จะเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นสินค้าตัวใหม่
ครับ อืมครับ
หรือหรือเหมือนกุ้งแม่น้ำเหมือนกันก็เป็นสินค้า
ฮะ
เกษตรของพัทลุงเหมือนกัน
ฮะ
ครับ
มันเราสองอย่างมาผสมกันและสร้างเป็นอาหารตัวใหม่นะเหมือนกันเป็นสร้างสินค้าตัวใหม่ก็จะเพิ่มรายได้ขึ้น
อืม อ๋อเพิ่มมูลค่า เพิ่มมูลค่าให้ให้กับเกษตรกร
หาตลาดใหม่สำหรับลูกค้ารุ่นใหม่อย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ครับผม
มันนี่คือเป็นเจตนาของมัน ตัวสำคัญในพัทลุงกำลังจะก่อร่างสร้างตัวบริษัทประชารัฐเพื่อจะมาช่วยทำสิ่งเหล่านี้นะครับนี่นี่นี่คือเบื้องต้น
ครับผมอ๋อ อืมครับผมและ ตอนนี้อาหารของเชฟนุถึงไหนแล้วฮะเนี่ย
โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะต่อไปก็เป็นการจัดจาน
เชิญท่านอยู่อยู่ตรงนี้ด้วยกันฮะอยู่อยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับได้ชิมอาหารด้วยกัน
ครับผมครับผม ต่อไปก็เป็นการจัดจานเฉยๆนะฮะจัดจานเฉยๆก็ไม่มีอะไร
ครับ
นะครับวัตถุดิบที่เรามีก็ไม่ใช่วัตถุดิบที่จะต้องซื้อมาจากต่างประเทศไม่ต้องใช้ของแพงนะครับแต่เราสามารถ กินให้อร่อยแล้วก็มีความสุขได้นะครับอันนี้ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยเวลาเราไปทำอาหารให้กับพวกดาราหรือว่าคนดังๆเนี่ยเขาจะชอบสไตล์อย่างนี้ผมไม่ได้เอา
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะท้องอะท้องนี่คืออะไรนะ
อืมอุปกรณ์อุปกรณ์การทำอาหารอีก
ใช่ครับอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของสามชิ้นพอ
อ่า เอ่อ อ่าอ่า
เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนิดนึงนะฮะ
ครับไม่เป็นไรครับ สะอาดอยู่แล้ว
ครับ เราเป็นเชฟเราต้อง
ครับ
อย่าให้สกปรก ผมไม่ได้เอาท้องมานะครับ
ฮะ
ถ้าตัวใหญ่กว่านี้มันจะสวยงามมากนะฮะ ทีนี้เราก็
นี่สักสามตัวกิโลนะน่าจะเหมาะ
เหมาะเลยครับ ทีนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็นกุ้งเหมือนกันนะฮะเป็นน้ำมันจากหัวกุ้งเนี่ยผมไปสกัดมาเพื่อให้ได้มีรสชาติของของกุ้งนะฮะเวลาเราทานแล้วก็จะได้มีรสชาติของกุ้งแล้วมันจะอร่อยนี่คือ
อืม
ระดับ โรงแรมหรือว่าระดับร้านอาหารดังๆในกรุงเทพเขาจะใช้กัน
อืม
ทีนี้
ต้องมีมันกุ้ง
การ จบ งานนี้ก็คือต้องใช้
บัวบก
ใบบัวบกนะครับเพื่อให้มันดูมีสีสันมีความสวยงามน่ารับประทานมากขึ้น
อ๋อ ถ้าถ้าเป็นอาหารฝรั่งเขาจะใช้อะไรฮะ
ถ้าเป็นอาหารฝรั่งเขาจะใช้พาสเล่นะฮะ
โอ้โหครับ
พาสเล่หรือผักชีฝรั่งอะไรต่างๆนะฮะ
ฮะอันนี้เราเลยใช้ใบบัวบกซะเลย
ใบบัวบกเลยนะฮะ
อืมเป็นการประยุกต์มาใช้
เราจะใช้ เป็นการประยุกต์มาใช้คือของอย่าไปคิดว่ามันไม่มีค่า
ครับ
เรากินมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วใช่ไหมฮะรุ่นปู่ย่าตายายทีนี้พอเรามาถึงเห็นปั๊บเนี่ยเราจะต้องใช้มันให้มีคุณค่ามากที่สุดแล้วของพวกนี้เด็กจะได้ใช้ในทีหลัง
ก็อยากจะ ทราบความรู้สึกของเชฟนุนะฮะหลังจากที่เราฐานะปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่าอยู่สุขสบายนะฮะอยู่สุขสบาย
ครับครับ
เรานำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ยังไงนะครับในการที่จะเราก้าวไปอย่างพอเพียง
ครับ
นะฮะ คนส่วนมากอาจจะคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการเกษตรกรรมเท่านั้นแต่คนเหมือนที่ผมบอกว่าว่าอยู่ในฐานะใดหรือว่าอาชีพใดก็สามารถที่จะนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านเนี่ยมาปรับใช้ได้ฮะอยากให้เชฟนุพูดตรงนี้หน่อย
ครับ ครับ คือเราคือจริงๆเราไม่ต้องวิ่งให้เร็วนะฮะแต่เราต้องเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆอย่างมีคุณค่าอย่างมีพลังนะครับต้องต้องใช้ชีวิตอย่าง
ครับ
ถามว่าชีวิตมันต้อง balance ทั้งชีวิตทั้งความสุข
ทั้งสมบูรณ์มั่นคง
และ สมบูรณ์มั่นคงความสุขของตัวเองความสุขของครอบครัวและความสุขของคนรอบข้างนะครับ
ครับ
ตอนที่ผมเ, เรียนหนังสือเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ได้ชุมชนต้องอยู่ได้
ครับ
ถ้าชุมชนอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความสุขแล้วเราก็ต้องแบ่งให้กับคนอื่นบ้าง
อืม
แล้วก็การเศรษฐกิจพอเพียงหมายความว่าเราต้องมี เอ่อเขาเรียกว่า target ของรายได้ให้แน่นอนนะครับไม่ต้องโลภสมมติว่าผมมีเงินเดือนเท่านี้ผมก็ใช้ไปเท่านี้ใช้ให้พอเพียงรู้จักประมาณตนว่าเราจะไปอย่างไรบางครั้งเนี่ยการทำธุรกิจไม่ใช่ว่าเรามีเงินเยอะอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีเขาเรียกว่า
ครับ ต้องแบ่งปัน
ต้องแบ่งปันด้วยแล้วก็เราต้องมีของบริวารต่างๆลูกน้องโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างคือไม่ใช่ว่าเรารวยปั๊บเราเอาเงินโยนไป
มีเพื่อน
ฮะ
เลยแล้ว
มีเพื่อนร่วมงาน
อืมฮะ
ใช่
มีเพื่อนร่วมสังคมตลอด
ต้องมีสังคมดีด้วย
ครับ
ต้องมีคนรอบข้างดีด้วยนะฮะครับผม
ครับผมครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือความพอเพียงการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในวันนี้นะครับเวลาของเราหมดแล้วนะครับผมเชฟนุแล้วก็ท่าน
ประวันสมศักดิ์
พัฒนาการจังหวัดนะครับต้องพัทลุงนะฮะต้องล่ำลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันพบกันใหม่โอกาสหน้าลาคุณผู้ชมพร้อมๆกันครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก้าวอย่างพอเพียงแค่ นี้ชีวิตก็มีความสุข เพียงพอดังที่ตั้งใจ จุดหมายชีวิตที่ฝันไว้ จะมั่นคงและยั่งยืน